ผมก็เลยขออนุญาตหยิบเคสที่เรียกว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ประโยชน์นะฮะว่าเฮ้ยเขาทำ
อือฮึ ครับ
ad ยังไงที่แบบคนเขาสนใจแล้วมันขายได้จริงๆนะครับ
อืมอืมครับ
อันนี้ขอบคุณเคสตัวอย่างนะครับทางเพจ Click to Go ซึ่งเป็นเพจที่เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องการเที่ยวหรือการทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
โอเค เราให้ดูหน้านี้แบบเร็วๆก่อนนะครับว่า
ครับ
มีเป็นหน้าแบบไหน เขาก็มีบรรยายนะครับเรื่องของ ดินเนอร์บนเรือนะครับ แล้วก็เป็น ad ประเภทแบบวิดีโอนะครับนั่นนี่นะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีความคิดเห็นคนชอบอะไรเท่าไหร่แชร์เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ
ครับครับ ครับ
แต่ว่าผมขออนุญาตเป็นหน้าถัดไปเลย
ครับ
เพื่อที่จะได้เห็นโครงสร้างของ
ครับ
ad นะ
อือฮึ ครับ
อันนี้เป็น basic ของจัดโครงสร้าง ad
ครับ
นะครับของ Facebook นะของ
ครับ
Facebook
ครับ
ดูตามโครงสร้างเหล่านี้นะครับ ไล่มาจากข้างบนเลย ข้างบนนะครับอันเนี้ยต้องบอกจริงๆว่าบางทีลูกค้าไม่ได้มองหรอกนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ที่มันสำคัญสำคัญลูกค้า จะเห็นชัดนะฮะว่าอ๋อแบรนด์นี้เรารู้จักนะครับ
อืม ครับ
แต่ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเสนอชื่อเพจของเราก่อนเลยนะครับ
อือฮึ
ยิ่งถ้าเกิดเป็นแบรนด์ใหญ่ๆนี่มันยังช่วยได้เยอะ แต่ถ้าเกิดแบรนด์เล็กๆนี่ก็อาจจะช่วยไม่ได้เท่าไหร่ เราก็ต้องมาดูข้ออื่น
ครับ
ข้ออื่นคือข้อความหลักครับ
อืม
ข้อความหลักตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างอันหนึ่งของ Facebook Ad ตรงนี้นะ ก็คือจะใส่ข้อมูลพวกนี้ลงไป
อืม ครับครับ
เดี๋ยวเราจะไปตามเก็บรายละเอียดกันอีกทีนึง อันนี้ให้เห็นโครงสร้างก่อน
อืม
โครงสร้างด้านซ้ายต่อมาเป็น landing page หรือว่าเพจที่เราต้องการให้เขา คลิกแล้วไปสู่เว็บไซต์หรือไปที่ Facebook Page
ทำอะไรบางอย่าง
ใช่หน้าอะไรบางอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ข้างล่างสุดครับ ข้อความพาดหัวหรือพาดหัวข่าวนั่นแหละ
อืม อืมอืม
นะครับว่าไอ้สื่อตรงเนี้ยที่เราเสนอมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ครับ
มันดูแล้วมันเอ๊ะมันสำคัญจริงหรอ แต่ว่า
อืม
1.7 วิอ่ะ 1.7 วิอ่ะเขาจะดูอะไร มันแล้วแต่คน
อืม
บางคนก็ดูตรงนี้เลย
ครับ
บางคนก็ดูบรรทัดแรก
อืมอืม อือฮึ
บางคนก็ดูแบรนด์ก่อน มันแล้วแต่นะครับมันแล้วแต่
อือฮึ ครับ บางคนก็ดูภาพ cover ของคลิปวิดีโอนี้
ใช่ใช่
ครับ
อันนั้นต่อไปด้านขวาครับ สื่อที่สำคัญมากก็คือสื่อโฆษณาตรงนี้นั่นเอง ก็มีทั้งอาจจะเป็นรูปภาพนิ่งหรือเป็นวิดีโอก็แล้วแต่ท่านนะฮะที่จะสะดวก
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่เป็นโครงสร้างที่สำคัญก็คือตัวกระตุ้นการดำเนินการหรือ call to action นั่นเอง
อือฮึ
มันก็แล้วแต่ว่าจะใช้อะไรปุ่ม
ครับ
เช่น จองเลย ซื้อเลย
อือฮึ ครับ
สมัครสิ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้คือโครงสร้างของ Facebook Ads นะครับ
อือฮึ
ที่แต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ย ต้องทำให้ดี
อืมครับผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับคุณบอล
นะครับ โอเค ครับพี่
ในโหมดของการลงโฆษณาเนี่ย ไม่ว่าในแพลตฟอร์มใดก็แล้วแต่ ในส่วนของเทคนิคการลงโฆษณาเนี่ย มันเป็นพื้นหลัง เป็นพื้นหลังนะแต่ว่าพื้นแรกอะที่เป็นหน้างานแรกๆอะก็คือเรื่องของคอนเทนต์โดยเฉพาะเลยเหมือนที่คุณบอลว่ามาเมื่อกี้เป็นรูปภาพเป็นคลิปวิดีโอเป็นแคปชันอะไรต่างๆคือถ้าข้างหน้ามันไม่โดนอะ แต่ข้างหลังโอเคคุณอาจจะใช้ Algorithm เพื่อจะพาคนมาให้เห็นคือจริงๆอะ Facebook หน้าที่ของมันก็คือว่าพาไอ้โฆษณานั้นก็คือนำพาคนมาให้เห็นตัว คอนเทนต์ของเรา ทีนี้พอคนมาเห็นคอนเทนต์ของเราแล้วเขาจะไปต่อหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าคอนเทนต์เนี่ยตอบโจทย์ไหม ถ้าคอนเทนต์เราทำไม่ดีนะครับในทีมที่ทำการลงโฆษณาดีแล้วแหละพยายามกวาดหาคนมาแล้วแต่พอมาเจอคอนเทนต์ไม่ตอบโจทย์เขา เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาอะก็เสียเปล่าเนาะ ก็เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้น้ำหนักเรื่องของการทำคอนเทนต์เนี่ย
ใช่ครับ อืม
เป็นเรื่องสำคัญพอกับเทคนิคในการที่หาคนมาถูกต้องไหมนะครับ
ใช่ครับ อืม
อืมๆๆ
โอ้พี่เกียรติแชร์ได้ดีมากเลยผมขออนุญาตต่อยอดนิดนึงนะฮะจะได้เห็นภาพด้วยเอาแบบออฟไลน์
อาเชิญเลยครับ ครับ อื
แบบออฟไลน์จะได้สนุกอะไรเงี้ย
มๆๆ
สมมติเดี๋ยวตอนแรกที่ผมยกตัวอย่างไปยืนแจกใบปลิวเนาะ
ครับ
แจกใบปลิวแล้วมีคนเดินผ่านมาก็หยิบใบปลิวไปนะครับ
อืมๆ
ทุกคนผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้รับใบปลิวแหละ
ครับครับ
แล้วพอเห็นใบปลิวว่าไงต่อฮะ
อืมขยำทิ้งถังขยะครับ
พยายามทิ้ง
<laughs> ขอโทษนะผมทำอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ใช่ใช่คือมันไม่มีประโยชน์ไง
เอาอยากแจกก็แจกอยากแจกก็แจก
เออเออเออใช่
คือเราก็เกรงใจเนาะแต่อันไหนเนี่ย
แล้วก็ช่วยรับน้องจะได้กลับบ้านเร็วไง
อันไหนที่เราสนใจเราเก็บไว้นะเออครับ
อืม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 เฮ้ยผมเคยยืนแจกใบปลิวเคยทำงานพิเศษ
ครับๆ
ก็ เป็นลักษณะอย่างเงี้ยแหละพี่ๆเขาก็ช่วยรับเพื่อให้เราแบบแจกได้หมดไงเราจะได้กลับบ้านเออ
อืม อือฮึ อาใช่ๆๆ ใช่ๆครับอืม
ฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับที่พี่เกียรติพูดเลยคือ Facebook เนี่ย มันคือ ระบบที่มันนำพากลุ่มลูกค้าเป้าหมายมาให้
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใบปลิวนั้นหรือคอนเทนต์นั้นไม่น่าสนใจอ่ะ
ครับ อืม
เขาก็ขยำทิ้ง ก็เสียเงิน
อืม อืมอืมอืม
อืม เป็นอย่างนั้นจริงๆพี่
ครับครับ
จริงๆระบบมันคล้ายกันมากเลยนะฮะ
อือฮึๆครับ
อืม โอ้โอเคเยี่ยมเลยฮะไปหน้าต่อไปคราวนี้
ครับ
จากเมื่อกี้ Facebook Ad นะฮะพอคลิกมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ไปไหนต่อก็ไปที่ landing page ครับ
อืม
สมมติว่าสนใจอยากจะจองพอไป landing page ปุ๊บก็จะเห็นข้อมูลเลยครับมีรูปภาพมากขึ้นที่ดูน่าสนใจมีรายละเอียดคราวนี้
อืม อืม
landing page เนี่ย มันเป็นของเรา
อาใช่
มันเป็นของเรา
ครับเป็นพื้นที่เราเลยเป็นพื้นที่ร้านเราเลยครับ
เราอยากจะใส่อะไร ใช่ เอาให้เต็มที่
อืม
เอาให้เต็มที่จะใส่รายละเอียดใส่เนี่ยเลือกวันที่จะจองได้มีผู้ใหญ่กี่ท่านเด็กกี่ท่าน
อืมอืม
เลือกแบบจะไป นั่งดินเนอร์บนเรือวันไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
จัดให้เต็มที่แล้วข้างล่างก็มีปุ่มให้จองด้านล่างเพื่อ call to action เช่นเดิม
อือฮึครับ
อันเนี้ยจะเห็นความต่อเนื่องกันนะฮะผมกลับมาที่ตัว Facebook Ad ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งจะเห็นความต่อเนื่องกันเนี่ยว่าเฮ้ยเขาทำยังไงถึง
อือฮึ ครับ
เชิญคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ไปถึงไหนถึงไหนได้จนกระทั่งปิดการขาย
อืม อือฮึอือฮึ
อันเนี้ยเรามาดูรายละเอียดอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับสำหรับสื่อนี้นะ
ครับ ครับ
สื่อนี้เนี่ยผมอ่านขออนุญาตอ่านบรรทัดแรกแอดมินเก็บบรรยากาศเรือดินเนอร์
ครับ
Royal Princess Cruise มาฝากกับโปรสุดแรงเพียงท่านละ 590 บาทเท่านั้น
อือฮึ อืม อือฮึครับ
โอ้ย มือถือในมือสั่นเลยครับพี่590 บาท
อยากโอนแล้ว
ดินเนอร์บนเรือ
เอออยากโอนแล้ว
เออ
ครับ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยว่าคืออะไร
อาๆครับ
คราวเนี้ย ตัวที่ตัวมันมีข้อความเนี่ยมันมีความน่าสนใจหลายส่วนก็คือ
ครับ
ตอนเนี้ย ก็ไม่ได้เน้นขายตั้งแต่ต้นแต่
อือฮึ
เชิญมาชมบรรยากาศก่อน
อือฮึ
เออก็คลิกวิดีโอไป แล้วก็ไปชมนะฮะว่าเฮ้ยบรรยากาศในเรือเป็นยังไงบ้างเพราะว่า
อืม ครับ
บางท่านอาจจะไม่เคยนั่งเรือยี่ห้อนี้สมมุตินะ
อือฮึ
ก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยเขามีอะไรให้ทานบ้างบรรยากาศในเรือเป็นยังไงสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปชมก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจปุ๊บก็กดปุ่มคือจองเลยนั่นเอง
ครับ ครับ อืม อื
อืม
ม
มันก็จะมีสามสาระสำคัญตรงนี้เป็นหลักๆรองลงมาอีกทีหนึ่งครับ
ครับ อือฮึๆครับ
อืม อืม โอเคคราวนี้มาดูเรื่องของคอมเมนต์นิดนึงครับ อันนี้ก็สำคัญ
อือฮึ
คืออันนี้แล้วแต่ละคนก็คือหมายถึงว่าแล้วแต่ marketer คือบางคนก็จะใส่รีวิวหรือ
อืม
testimonial เนี่ยไว้ที่ คำอธิบายเลยก็มี
ครับครับ
นะครับ แต่อันเนี้ยคือเขาไปไกลละมันก็จะมีคนที่เขาเคยใช้บริการมาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะมาคอมเมนต์เพื่อแบบเหมือนมีส่วนร่วมนะ
อืม ครับ
เพราะคนเราไปแล้วเคยใช้แล้วก็อยากมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยนะครับ
ครับครับ อือฮึ
เขาก็มาพิมพ์ว่าบรรยากาศดีอร่อยมากราคาสมเหตุสมผลเพิ่งไปมาค่ะเมื่อคืนอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ครับ อืมอืม
คือก็แล้วแต่คนที่เคยใช้เขาก็มาชูให้
ครับ
เออก็พอชูเสร็จก็ทำให้คนที่เป็นกลุ่มลูกค้าถัดไปไม่อ่านแล้วก็เกิดความเชื่อ
อืม อืม
หรือความชอบเกิดขึ้นมันก็จะนำไปสู่การปิดการขายที่ง่ายขึ้นครับ
ครับ ครับ อืมผมเสริมนิดหนึ่งครับตรงนี้นอกจากการที่เราลงไปแล้วแล้วรอคนลูกค้าเข้ามารีวิวเองเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลที่มีที่เป็น
อืม
feedback อยู่แล้วที่เป็น testimonial อะไรต่างๆมีอยู่แล้วเนาะนะครับ เรามาโพสต์ตรงนี้ได้นะมาโพสต์ใต้คลิป
ได้ได้ได้
ก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับมันจะได้ทั้งในเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือนะและส่วนหนึ่งก็คือว่า มันมี engagement กับตัวโฆษณาตัวนั้นมันก็ส่งผลกระทบกับในเรื่องของ ค่านะค่าใช้จ่ายค่า Ad มันก็จะถูกลงด้วยนะครับ ปัจจัยอันหนึ่งนะที่เข้ามาคิดในเรื่องของค่า Ad ก็คือ engagement ที่เกิดกับตัวโฆษณานั้นๆนะคุณไปคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยมันมีผลนะมีผลกับเรื่องของตัว ค่า Ad นะครับรวมถึงการอัตราการมองเห็นที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับโอ้อันนี้ขอบคุณพี่เกียรติมากเลยที่ช่วยอธิบายเสริมนะฮะก็จะเห็นนะฮะว่าแอดมินเนี่ยทำงานเก่งและเป็นงานมากๆเลยนะครับใครมาพิมพ์
ครับ อืมอืม
engagement ปุ๊บ ขอมี engagement ตามไปเลยมี feedback เอ้ยมี
อืมอืม
response ตามเลยว่าอย่างเงี้ยขอบคุณที่แชร์ครับนั่นนี่คือโอ้เขาอุตส่าห์มาพิมพ์คอมเมนต์เนาะ
ครับ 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 อืมอืม
เออแล้ว
ครับครับ
เราจะแบบไม่สนใจเหรอโอ
อืม้ ครับ
ไม่ได้ต้องทำงานแบบนี้ครับอันนี้ถือว่าเก่งมากๆชื่นชมมากเลย
มอนิเตอร์ตลอดต้องมอนิเตอร์ตลอดครับ
ใช่ใช่ครับอ่ะมันก็จะมีอย่างเช่นแอดมินก็จะเริ่มละอ่ะอันนี้ก็เป็น call to action แบบหนึ่งนะฮะก็คือเอาลิงก์มาแปะ
ครับ
อันนี้เมาส์ที่ผมชี้อยู่นะเอาลิงก์มาแปะเลยถ้าจะจองก็ไปที่นี่ได้เลยนะครับ
อือฮึ ครับ อืมอืมครับ
มันก็เกิดการขายเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยครับ เราไปหน้าต่อไป